สวัสดีครับ วันนี้มานามาสำรวจป่าพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมป่า อันนี้ให้ผมเองครับ เดี๋ยวสิ แนะนำต้นไม้พี่น้อง แต่บ่รู้บททุกต้นดอก ขอป่าต้องมีมีดอีเหน็บพี่น้อง มีดอีเหน็บ อันนี้ ต้นหยังเนี่ย ใบน้อยๆนี่
ต้นลัง
ไอ้ต้นจิกพี่น้อง แม่นบ่
จ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งอีกทีจิกกับต้นจิกกับต้นหางมันคือกันพี่น้อง อันนี้ต้นจิกใบน้อยๆนี่พี่น้องมาตามมาเลยครับ นี่ต้นจิกพี่น้องต้นจิก ถ้าเพื่อนๆผู้ใดรู้กับความจริงเข้ามาหาได้กันอันนี้ต้นเสียกพี่น้อง ต้นเสียก อุ้ย อันนี้ต้นแต้ ต้นแต้ต้นแต้พี่น้องมาตามมาเลยครับ อันนี้เม็ดแอร์เด้อพี่น้องเม็ดแอร์ อันนี้หัวอันนี้ ไม่ยังก็แม่ต้นเพชร ต้นเพชรพี่น้องต้นเพชร อันนี้บ่รู้ซื้อ เพื่อนๆที่เห็นรู้จักอะบอกเขามาได้ต้นนี้ยัง พี่น้อง อันนี้ต้นเสียว ต้นเสียว นี่แหละบ่รู้อย่างตัวรู้ต้นบ่เนี่ยต้นยังเนี่ย อันนี้ต้นยังเนี่ย
ต้นแค่ปลาพ่อ
ฮะโอ้อันนี้แค่ปลาพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง
แค่ปลา
แม่นบ่แค่ปลาสิ
แม่น จ้ะ
ธรรมชาติสวยงามพี่น้องอันนี้ต้นแดง
เอะ ที่ ที่
กล้องดีไม่ดีเปิดกล้องหน่อย
ที่ที่แค่ดอกน้อยนะพ่อบ่แม่นดอกใหญ่
อันนี้ต้นแดงพี่น้องกำลังโปงใบ ต้นแดงมา อันนี้ก็ต้นแต้อันนี้ต้น จิก ต้นจิกพี่น้องต้นจิก ใส่ละผักหวานนี่ใส่ละ ลืมไปเด้อพี่น้องเลยลืมไปเด้อโอ้ใส่ละ มีผักหวานนี่อีกต้นหนึ่ง นะพี่น้องตามมา อันนี้ดู ดูพี่น้องดู
ปะดู
ต้นดู อันนี้ต้นบักม่วงหูแมงวัน อันนี้เปียพี่น้องเปีย
ต้นเปื่อย
แตงงาแตงงา ลงไปแม่ลงมาพี่ แตงงาพี่น้อง ต้นเปีย ต้นแต่ ต้นดู ต้นผักหวานพ่ออยู่ใส่เนาะผักหวานนะเออนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ให้แม่ยืนอยู่ไหนก็ได้ โอ้ยตายพี่น้อง ต้นผักหวานไว้บ่ยั้งเลยตาย
ทำลายป่า
ทำไรปางในตอนมันโป่งอ่ะ
โอ้ยแม่ไปทอแมงยุงกัดแม่
เดี๋ยวมันผักหวานก่อน ต้นนี้ตายพี่น้อง
พ่อเอางามันออกเลยงาที่มันตาย
คุณเห็นโป่งเห็นบ่พี่น้องตอนมันแล้ว
อืม โอเค
ผักหวาน แล้วมันก็สิมีคนเอามันเกิดลูกขึ้นมาพี่น้องเกิดลูกขึ้นมา เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมต้นไม้ก่อนเดี๋ยวไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่น มีต้นนั้นผักหวานอีกไปไปเบิ่งมันออกหากก่อน อันนี้ <coughs> ต้นอีทึก ต้นอีทึกหรือว่าต้นบักลามพี่น้อง อันนี้ต้นอย่างเนี้ย ต้นแม่แอ
บอ
แม่อุบักเบนมาเบนครับพี่น้องบักเบนบักเบน
เบน
เบนกินน้อยได้ ต้นแดง นี่ต้นหยัง
เบน เบนใหญ่
<laughs> อันนี้ต้นเขียวหมู ต้นเขียวหมูพี่น้องต้นแจ้ ต้นแจ้ นี่ผักหวานพี่น้อง นี่ผักหวานตอนแล้ววงขึ้นอันนี้ผมซับหากไว้ พี่น้องซับหากแล้วมันจะขยายพันธุ์เนี่ยคือซับหาก ซับหากมันแล้วมันจะโป่งขึ้นพี่น้อง มันจะโป่ง เขาสับหากมันขาดที่โป่งขึ้นสับพุ่นอีกโป่งขึ้นให้มันเป็นซี่ต้นก็ได้พี่น้อง นี่ แต่ว่ากันไฟไว้ดีบ่ให้ไฟมันมาใหม่ ต้นติ้ว บรรยากาศ ยาวอยู่เนี่ย ต้นติ้วพี่น้องต้นติ้วยางนี่แนวสียาว ต้นติ้วพี่น้องต้นติ้ว ต้นติ้ว มาเบิ่งอันต้นตีนนก นี่เด้อพี่น้องนี่ต้นตีนนก อันนี้บ่เป็นไม้บักคังแน่ไหนพี่น้องต้นตีนนกมันคล้ายไม้บักคัง ได้ดีสับสนนึกว่ามันต้นไอ้ไม้บักคัง มันเป็นต้นตีนนกเอาเฮ็ดมือบังไฟขึ้นดีพี่น้อง เอาจากลาพี่น้องไปก่อน ยาวไปแล้วสวัสดีครับ